ผมมาที่วัดหนองโนใต้นะ เป็นงานประเพณี ตักบาตรข้าวหลามจี่นะครับ ก็จะมีข้าวหลาม นะ เดี๋ยวผมก็ จะหาที่จอดรถนะ เนี่ยเป็นประเพณีประจำปีนะของวัดหนองโนใต้นะ โอ้จัดไฟสวยงามเลยครับ แล้วคนก็เยอะด้วยนะ วันนี้วันเสาร์ นะฮะ ลานจอดรถต้องหา ก็มีที่จอดรถกว้างอยู่นะครับ เดี๋ยวหาที่จอดกันก่อนนะ เป็นธีมงานวัด แต่งานวัดวันนี้ผมไม่เคยมาเลยนะ นี่มีห้อยห้อยไฟด้วยใช่ไหม
ใช่ เพิ่งมีห้อยปีแรก ทุกปีมันจะเขาจะปล่อยโคมไง แต่ตอนแรกเขาจะทำเนี่ยเนี่ยเป็นไอ้ไฟหยดน้ำเล็กๆอ่ะ
อ๋อ
คือจะขึงให้มันเป็นดาว แต่ว่าทีเนี้ยเราสู้แสงไม่ไหวเดี๋ยว
อ๋อ
คืนพรุ่งนี้เขาจะมีการแสดง แล้วเหมือนกับแสงของเขามันจะกลบของเราไง ก็เลยต้องทำเป็นเอาร่มมากาง
อ๋อ อ๋อ คือคือแสงที่เป็นหยดเหมือนหยดน้ำเนี่ยมันสู้แสงไม่ไหวอย่างนี้เหรอ
ใช่
ก็เลยต้องมี
สปอตไลท์ของเขามันมัน เวลาเขาส่องแสงขึ้นเวทีอย่างเงี้ยเขาสาดแสงขึ้นไปอ่ะ
อืม
แล้วของเรามันจะแบบว่ามันจะไม่สวยอ่ะ
อืม
ก็เลยเปลี่ยน
อันนี้คือคือคือไฟใครทำ
คุณโยธินค่ะ
เอาเหรอโอ้
ใช่ของบ้านเขาก็ถึงบอกว่าทำตั้งแต่วันที่หนึ่ง
ยิ่งใหญ่นะยิ่งใหญ่นะทำเยอะนะ
เข้านี่เลย แต่ราคาถูกนะ
เท่าไหร่
ก็เขายังบอกว่าเดี๋ยวจะมาดูซะหน่อยที่ว่าจะสู้สามถึงเก้าล้านในกรุงเทพได้ไหม พอมาถึงก็บอกมันดีกว่า
<laughs> เออสวยสวยสวย
เลยทางเข้าอยู่ทางโน้น จะมีป้ายตรงกลางน้ำอ่ะ
อ๋อเอาหนึ่งไปหนึ่งถ่ายรูปกันแป๊บนึง ไม่เคยมา โอ้สวยงามดีครับ นี่ โอ้สวยจริงๆสวยจริงไอ้ที่เป็นที่เป็นที่เป็นร่มเป็นอะไรของโยทำไหม
อ่าร่มเป็นของอบตก็ซื้อมาให้เรา แต่ว่าเราเอาไฟใส่
อ๋อเหรอ อ๋อไฟเราไฟใส่นี่คือคือ
ใช่เราเราเอาไฟใส่
อ๋อนี่งานโยรับหมดเลยเหรอเนี่ยหมดนี้หมดนี่เลยนะ
ใช่ ใช่เอาชนชน
ขอโทษครับ ค่าจ้างเท่าไหร่เนี่ย
อ่าหลักแสน
เหรอ โอ้โหเกือบแสนอันนี้
หลักแสนน่าจะ
หลักแสน
เกือบสองป่ะ
สองแสนเลยเหรอกี่วัน
เออหนูหนูเอาถุงให้พี่โก้หน่อยโก้ไหนพี่โก้ขายอยู่ในซื้อข้าวหลาม
โอ้อันนี้เป็น มีม้าหมุนมีชิงช้าสวรรค์นะ
โอ้ มีสาวน้อยตกน้ำ
สาวน้อยตกน้ำก็มีมีเวทีแสดงด้วย
รำวงย้อนยุค
โอ้โห โอ้สวยงามครับ
ก็มีกิจกรรมมากมายนะครับชิงช้าสวรรค์ม้าหมุนแล้วก็สาวน้อยตกน้ำหรือยังไงเนี่ยฮะ แล้วจะ แต่เดือนหน้าเป็นต้นไปเดี๋ยวผมจะไปสมัครอยู่เหมือนกันนะ รอบที่แล้วเด็กสระแก้วนะฮะชนะนะครับน้องกบ รอบนี้ สระบุรีนะฮะสระแก้วกับสระบุรีเขียนเหมือนกันแต่อ่านไม่เหมือนกันรอบนี้ขอให้เขียนเหมือนกันเนี่ยให้ได้ที่หนึ่งนะฮะพี่น้องชาวสระบุรีนะครับดนตรีนะฮะวันนี้พรุ่งนี้นะฮะเมื่อเช้านี้เราได้เปิดไปแล้วในเลยท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้วนะครับ
เรียนเชิญ ครับเดี๋ยวดูบรรยากาศนะครับเนี่ยประเพณีตักบาตรข้าวหลามจี่ฮะ เดือนยี่ที่หนองโนนะสระบุรีนะครับ
แล้วก็ในวันในปีนี้ท่านได้รับความเมตตาจากท่านเจ้าคณะจังหวัดสระบุรีนะฮะ
ทุกปีเขาจะช่วยไงเจ็ดร้อยห้าสิบแต่นี้ปีนี้ว่างบมันคสชก็อะไรกันเงี้ยก็เลยไม่ได้ก็เลยได้เต็มเลย
อืม โอ้สวยงามครับสวยงาม
นี่เกวียนแห่กันเมื่อเช้า
โอ้ย
กิจกรรมในวันนี้นะครับเริ่มตั้งแต่ต้นนะฮะเริ่มตั้งแต่ต้นจนกระทั่งใน
ไงล่ะ
สวยอ่ะสวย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 
ตอนนี้เนี่ยนะครับ กิจกรรมทุกอย่างนะครับทุกท่านนะฮะในขณะนี้ม้าหมุนแล้วก็
พรุ่งนี้ยิ่งจะสวยกว่านี้อีก
ชิงช้าสวรรค์แล้วก็สาวน้อยตกน้ำนะครับพร้อมนะครับรอบละยี่สิบบาทเท่านั้นคุณพ่อหันมาทางนี้หน่อยครับ
ตอนนี้เป็นเกวียนเกวียนโบราณแห่นะ
ขอคารวะ ยืนอยู่ข้างบนนะพ่อนะ
แห่เมื่อเช้านี้นะครับแต่ผมไม่ได้มานะครับติดธุระ
ขอคารวะคุณแม่ด้วยนะฮะยืนอยู่ข้างบนนะครับยืนอยู่ข้างบนนะครับ จะได้เป็นมงคลกับชีวิตนะ แล้วแล้วแล้วจะจะมีวิธีไหนเนี่ยนะฮะในวันนี้ได้รับผอ ท่านวัฒนธรรมนะฮะเจ้าหน้าที่เจ้าหน้าที่ของวัฒนธรรมของจังหวัดสระบุรีนะครับเรื่องกิจกรรมวัฒนธรรมไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ ในวันนี้นะครับ กรรมการผู้ทรงคุณวุฒินะครับท่านแรกได้แก่ ชุลีพรนะครับวงรุ่งเรืองนะครับนักวิชาการวัฒนธรรมชำนาญการ
ตอนเย็น
นะครับสี่นะครับท่าน
ตอนนี้สินสินค้าโอท็อปนะครับก็จะมีอาหาร จากหมู่บ้านนะครับมาขาย ซุ้มผ้าไหมก็มีนะใช่ไหม
ใช่อันนี้คือผ้า
ผ้าอะไร
ผ้าตรงนี้เป็น
อ๋อเสื้อผ้า
โซนนู้นจะเป็นซุ้มข้าวหลาม นี่คืนนี้เขาก็จะซ้อมกันทั้งคืนอ่ะเพื่อที่จะแสดงพรุ่งนี้
อันนี้เป็นการซ้อมนะครับเพื่อ
คือตำนานของบรรพชนชาว
แสดงแสงสีเสียงของวันพรุ่งนี้นะครับก็มีซ้อมกัน
ยวน
นี้นะครับขึ้นมา
ผู้พลัดพรากจากบ้านเกิดเมืองนอน
นะครับ ตัวงานแต่งกาย
ผู้ซึ่งถวิลหา
ขนาดไหน นะครับ
รากเหง้าของตนที่แท้จริง
จากนี้ไปผมจะขออนุญาตใช้คำว่า
ผู้ที่อพยพ เดินทางมาแสนไกล
นะครับ
หรือว่า
ใน
อ๋อไม่หรือว่าเราเดินไกลใช่ไหมไกลจากอันข้างนั้นใช่ไหม
แบบประกวดนางงามนะคุณแม่นะ แบบประกวดนางงามเดิน
ครคราวนี้ถ้ามันเดินไกลอ่ะ
เดินลงไปนะ
สมมติถ้ามันเดินไกลใช่ไหม
ห้าแล้วก็พูดอะไร
เดี๋ยวปี
แรงมากเลยทางโน้นนะ
เทวดา
นะครับใน
โพสเลย
ในรอบนี้นะครับ
ช้า ไปนับไป ลุกเลย ไป อ๋อนับไปเป็นว่า ได้ไหม ไปไปไปโป๊ะตึมไป เธอ จริงๆแล้วอะ ไปแล้วล่ะ
<laughs>
อันนี้ตัวข้านี่ เฉียงหน่อย แล้วก็เลี้ยวตามเอง ตึงตึง
ประเพณีบ้านเรา นะครับถ้าสมมุติว่าคุณพ่อเนี่ยนะครับ นะครับเบอร์หนึ่งเบอร์สามนะครับของสุภาพบุรุษเป็นอย่างไรบ้างนะครับ เราได้ฟังนะครับ การใช้ภาษายวนนะฮะภาษาไทยยวนนะครับเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับคณะกรรมการได้นะครับได้หนึ่งอย่างแล้วแล้วก็ได้สองอย่างแล้วคือชุดแล้วก็การขึ้นมาบนเวทีแล้วก็การใช้ภาษายวนไทยยวนนะครับในตอนนี้ นะครับจะให้เพลงขั้นก็ไม่ต้องนะฮะเสียเวลาเรานะเสียเวลาท่านนะฮะรอบต่อไปนะฮะรอบต่อไปนะครับจะเป็นการแสดงความสามารถพิเศษ ต่อเนื่องเลยนะฮะต่อเนื่องเลยนะครับเราจะเริ่มจากหมายเลขหนึ่งนะฮะ หมายเลขหนึ่งขอเรียนเชิญนะครับคุณแม่พรทิพย์หินอ่อนนะครับขึ้นมาบนเวทีแสดงความ
แสดงอะไรเชิญเลยครับ
อ้าวมีสาวน้อยตกน้ำด้วยฮะ
นี่นะ เอาตอนดนตรีอยู่แต่เอาตอนดนตรีอยู่นะครับขอตอนดนตรีอยู่นะ เขาตีชั่วโมงหนึ่งแม่เขาเต้นชั่วโมงหนึ่งเอา ผ่านไปแล้วนะครับมีกองเชียร์มาให้กำลังใจ เชิญครับ ขอเสียงปรบมือให้กับคุณแม่ด้วยครับ แม่นะเอารับรับรับคุณแม่หน่อยนะครับโอ้โหไม่ธรรมดาพิธีกรลืมเลยนะครับหมายเลขหมายเลขสามนะครับหมายเลขสามนะครับ หมายเลขสามขึ้นบนเวท
แม่นจริง
ีนะครับคุณแม่ประทูโชติกุลหมู่เจ็ดบ้านแถว
ๆโอ้เชียร์ครับเชียร์แล้วครับเด็กๆไม่มีเงินนะ เชียร์เชียร์
แม่ยกเวทีให้แม่เลยครับ
นาน
มีคนเชียร์ด้วยไวโต้เด็กน้อยอยู่เต็มเลยเมื่อกี้ เมื่อกี้คนเยอะกว่านี้อีก
อ่าอ่าร้องเพลงไม่เป็นไม่ไม่ไม่รู้ว่าจะทำอะไรหรอกครับคือส่งไมค์ให้ว่าจะบอกจะทำอะไรจะเต้นจะร้องจะทำอะไรก็ได้นะความสามารถพิเศษแสดงออกมาให้
โอ้โหเต็มเต็มครับ ลูกแรก
หรือแม่จะยืนยิ้มหัวเราะดังๆเอาเลยแม่แสดงความสามารถพิเศษออกมาเลยเอา
ลูกแรกก็โดนแล้ว
ไม่มีอะไรพิเศษ มอบเวทีให้แม่แสดงความสามารถพิเศษให้กรรมการเป็นที่ยอมรับไปเชิญครับ
พี่เบียร์แต่ของพี่เบียร์หนักกว่า เนี่ยเนี่ย
ความสุข เป็นผู้ที่ไร้โรค และโชคดีตลอดกาล แล้วขออู้อำเหนือกำเหนือว่า ขอให้พ่อแม่พี่น้องที่มาทุกคนนี้ให้มีความสุขกายสุขใจ
ขอบคุณคุณพ่อครับขอบคุณคุณพ่อนะอย่าให้หนูบาปนะ เพราะว่าอาจจะเย้าแย่แล้วก็ ล่วงเกินท่านนะครับต้องกราบขอขมาแล้วก็ขออภัยนะครับท่านชชท่านผู้เชี่ยวชาญในการใช้ชีวิตนะฮะผมเปลี่ยนจากสวเป็นชชแล้วครับพี่สิริพรนะฮะ
คนตีรอเราอยู่นะ
อีกสักเกินอีกสิบห้านะอีกห้านาทีรับรองว่าเดี๋ยวทางโน้นมาเราจะได้ไม่ไม่ได้ประกวดนะครับก็ประชาสัมพันธ์ เดี๋ยวเดี๋ยวสเก็ตข่าวเอาลงไปเลยนายกอบตหนองโนใส่ชุดแฟนซี <laughs> นะครับขึ้นมาพูดนะวันนี้นะครับต้องขอบคุณคณะกรรมการนะครับในวันนี้ที่สาวนะครับผมมาอยู่ที่
คนนั้นน่ะเนี่ยเนี่ย
สระบุรีตั้งแต่ปีสี่
ไอ้ที่มาเนี่ยมันเป็นกรุ๊ปของในตลาดนัดต้นตาลนะ
ตรงนี้ตรงนี้ตัดอ่า
อ่าใช่ตรงนั้น
อ๋อ
ไอ้นั่นไงไข่ปาล์มไงทำงาน
เนี่ย ก็เลยซื้อนี่ครับเป็นลูกชิ้นยักษ์นะครับลูกชิ้นยักษ์มากิน ลูกชิ้นยักษ์นี่อันนี้เป็นเจ้าของ ธุรกิจอะไรนะเครื่องไฟเหรอ สามวันหนึ่งแสนบาทโคตรถูก <laughs> นะครับคือคือตั้งไงทำไมทำไมคิดถูกนะเพื่อต้องการชื่อเสียงเหรอครับ
อ่าต้องการชื่อเสียง
อ๋อชื่อเสียงของเพราะว่าในงานระดับจังหวัดนะ
อ่า
เออนะครับถ้าเกิดว่าใครอยู่สระบุรีนะครับนี่เลยนะครับ
สีเวียงซาว
สีเวียงซาวนะก็ที่เท่าที่ถ่ายให้ดูเนี่ยสวยงามจริงๆนะ นะครับเพราะว่าผมว่ามันเกินคุ้มราคาน่ะ สามวันหนึ่งแสนแต่แต่นี่คือคือเป็นโปรโมชั่นนะครับเฉพาะเฉพาะงานที่แบบระดับจังหวัดเพราะว่าต้องการสร้างชื่อเสียงนะครับแต่ถ้าเกิดว่าไปงานรับจ้างจริงๆเนี่ยก็ต้องเข้าใจกันนะครับว่าก็เอา ไม่ได้เอาไม่ได้ไม่ได้แพงนะฮะก็คือว่าก็ตามความความจริงมีเพราะว่ามีต้นทุนเยอะนะครับมีลูกจ้างด้วยนะ อันนี้ก็จะชิมนี่นะครับซื้อ ลูกชิ้นยักษ์มานะห้าสิบบาทสี่ลูกยักษ์
นะเวลา
ลูกชิ้นยักษ์ครับก็อร่อยดีนะ ข้าวหลามเนี่ย เนี่ยครับ เขาบอกว่าเขาทำอร่อยกว่านะแต่ผมชิมนี้ก็อร่อยแล้วนะ คือผมชิมนี้อร่อยแล้วถ้าเกิดจะไปชิมของเขาเขาว่าอร่อยกว่าโอ้โหมันจะขนาดไหน สงสัยจะเหาะเลยมั้ง ก็คือ
ไอ้อันนี้มันมีไส้
อืมแค่นี้ก็อร่อยพอแรงแล้วนะ นี่
แล้วเจ้าของพี่เขาบอกว่าสุดยอดจริงๆแล้วเหรอ
เหรอ เอาเหรอโอ้โห อร่อยจริง
เมื่อกี้อร่อยไหมล่ะแต่เมื่อกี้มันเย็นแล้ว
เมื่อกี้นิดเดียวกินนิดเดียวไม่รู้รส
น่าสามก็บอกในรถอะไปซัดเลยนะ
เหรอ
อร่อยมาก
ลูกชิ้นยักษ์ก็โอเคอร่อยนะเพราะว่าเป็น ใช้หมูผสมเยอะอยู่นะราคาห้าสิบบาทสี่ลูก
ผมชอบไอ้นั่นไอติมไอติมไอติมเวลา
อะไรนะ ไปถึงเวลา ไม่ไหวแล้ว
เมื่อก่อนไม่ใช่อย่างนี้นะ
<laughs> คือที่นี่จะมีข้าวหลามขายเยอะนะเพราะว่าเป็นประเพณีตักบาตรข้าวหลามนะใช่ไหมข้าวหลามจี่ทำไมเรียกข้าวหลามจี่กับข้าวหลามธรรมดาต่างกันยังไงอ่ะ
ก็ข้าวหลามอันเดียวกันนี่แหละแต่ยวนเขาเรียกจี่
อ้าวทำไมเรียกข้าวหลามจี่ อ๋อ
มันก็เผาข้าวหลามมาแหละ
ภาษายวนภาษา
พอเผาข้าวหลามเมื่อไหร่เนาะ
อ่ะถ้าแวะเข้าไปบ้านจะไปเห็นถังข้าวหลามถังเผาข้าวหลาม
มันจะมีข้าวหลามที่ วัดสุวรรณคีรีอ่ะอยู่ฉะเชิงเทราอ่ะประเพณีตักบาตรข้าวหลามเหมือนกันไม่ใช่ตักบาตรข้าวหลามขนข้าวหลามขึ้นเขา เป็นเป็นเป็นเขาเรียกว่าลาวพวนอ่ะ
เอาที่นี่ก็ ยวนด้วยไม่ใช่เหรอ
ไม่อันนี้อันนี้ยวน
ยวน ยวน
ยวน
อ่าคน
โอ้ประเพณีข้าวหลามนี่หลายวัดเหมือนกันนะแต่ที่ฉะเชิงเทราผมไม่เคยไปนะ ดีครับเป็นการสืบสานวัฒนธรรม
ถามเขาไหมล่ะ
ที่ดี นะชอบมาก
ชอบมาก
ชอบจริงๆ ครับวันพรุ่งนี้นะครับก็จะมีการแสดงแสงสีนะเกี่ยวกับ เรื่องราวของ ไทยยวนนะครับซึ่งอพยพมาจากทางเหนือใช่ไหม
ใช่ใช่
อพยพมาจากทางเหนือนะครับก็มาตั้งชุมชนที่นี่ ที่ อะไรเนี่ย
ก็ก็มามาแต่งที่หนองโนบ้านหนองโน
บ้านอะไรเนี่ย บ้านหนองโนสระบุรีมาที่นี่เขาพูดภาษาเหนือกันใช่ไหม
ใช่สายยวน
สายยวนเหรอยวนหรือหนัวเหนือต่างกันไหม
ต้องถามลุงเนตร
ไม่ต่างไม่ต่าง ไม่ต่าง
เขาพูดภาษาอะไรลุงเนต
ภาษาเดียวกัน
รอพยพมาจากไหน
เหรอ
อพยพมาจากเชียงแสน
เชียงแสนพูดภาษาเหนือเหรอครับ ภาษา เกีย ครับ
ไม่ใช่ผู้กำเมืองเราต้องเรียกผู้กำเมืองแต่นี่เรียกว่าผู้
ครับ ผู้คำเมือง
อ่า
ไม่อู้ฟู่
ผู้กำเมืองที่ภาษาเหนือนะแต่ตอนนี้เรียก
ครับ ครับ
ว่าผู้กำเมือง
ครับผู้
เมื่อพุทธศักราชได้
ก็จะมี นะครับเนี้ยก็จะมีการซ้อมนะครับก็คือ จะมีเรื่องราวเกี่ยวกับ ชุมชนที่นี่นะครับ ว่าเป็นยังไงความเป็นมาเป็นยังไงนะก็จะมีแสงสีเสียงแต่ผมไม่ได้มานะครับ เพราะว่าผมมีธุระวันพรุ่งนี้นะ ก็มาชิมข้าวหลามก่อนก็อร่อยนะอร่อยอร่อย นะบรรยากาศดีคือคือคือคนเยอะแต่ไม่แน่นนะคนเยอะแต่ไม่แออัดนะครับ ก็เป็นบรรยากาศที่ดีเป็นประเพณีที่น่าท่องเที่ยวนะครับ วัฒนธรรมของชาวหนองโนนะเป็นงานใหญ่นะครับระดับจังหวัดเลยนะ แต่เข้ามาเข้ามาลึกเหมือนกันนะใช่ไหมลึกไหม
หน้าอบตหนองโนเลยอะ
อ่า ข้าวหลามนี้จะเป็นไส้นะไส้สังขยานะครับ ผมเพิ่งเคยกินข้าวหลามมีไส้ครั้งแรก ที่จริงมันคงจะมีนานแล้วแหละแต่ผมเพิ่งเห็น
เพิ่งมี
นะ
มีแล้วมีที่นี่ที่เดียว
เอาเหรอ
ใช่
แสดงว่าอันนี้คือของแปลกเหรอ
ใช่
อ๋อเหรอนี่ครับเป็นจะเป็นผมมองไม่เห็นหรอกมันมืดนะ
แล้วถ้ามากลางวันจะมีไอ้นั่นเขาจะหั่นเป็นแว่นเขาจะปอกเอาอย่างนี้เลยแล้วมันจะเป็นแท่งกลมๆ
เป็นแว่น อ๋อ
เสียบเหมือนลูกชิ้น
อ่า
แล้วก็ปิ้งเหมือนลูกชิ้นอ่ะแล้วก็ทาเนย
อ๋อโอ้โหสุดยอด นะ
แล้วก็มีจิ้มนม
อ่าแซ่บแซ่บ
แต่มันมันหมดละเพราะว่าอันนั้นเป็นของนักเรียน
ครับ
เมื่อพุทธศักราชได้ หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบหก